สวัสดีครับทุกคนครับ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไม ในบรรดาเรื่องเล่าเกี่ยวกับภูตผีวิญญาณ ที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันมาตลอดหลายสิบปีทำไมวิญญาณที่มาปรากฏตัวให้เห็นส่วนใหญ่ ในหลายๆเรื่องเล่า จะต้องเป็นผีผู้หญิงครับ และในวันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ และก่อนจะไปฟังเรื่องนี้ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ ทำไมจะต้องเป็นผีผู้หญิงผมยาวใส่ชุดขาว มายืนอยู่ปลายเตียง ทำไมจะต้องเป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยมีลักษณะคล้ายนางรำ ทำไมจะต้องเป็นผีผู้หญิง ยืนอยู่ริมถนนคอยโบกรถตามถนนหนทางต่างๆ ยังคงเป็นปริศนาที่เป็นอมตะที่ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ความจริงได้ ว่าผีมีจริงหรือไม่ ผีมีลักษณะแตกต่างกันไปในแต่ละวัฒนธรรม ในส่วนผีของชาวตะวันตก ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นผีผู้ชาย มากกว่าผู้หญิงครับ อย่างเช่นผีดูดเลือดอย่างท่านเคาแดคูล่า แวมไพร์ แฟรงเกนสไตน์ แม้กระทั่งผีเจสัน ที่ฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตายสักที หรือผีที่ไล่ฆ่าคนในความฝันอย่างเฟรดดี้ นิ้วเขมือบ แต่ส่วนในฝั่งของไทยเรานั้นจะพบว่าเป็นผีผู้หญิงเสียมากกว่าครับ ไล่มาตั้งแต่ตำนานรักอมตะของแม่นาคพระโขนง ผีกระสือ ผีปอบ ผีนางตะเคียน ผีพราย ผีนางตานี โดยที่ผีไทยของเรานั้นมีรากเหง้าจากเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆ อันเป็นคติความเชื่อทางพุทธศาสนา ข้อสันนิษฐานที่ว่า ทำไมผีของไทยส่วนใหญ่นั้น ถึงเป็นผีผู้หญิง อาจจะเป็นเพราะว่าผู้หญิงนั้นมีแรงอาฆาตมากกว่าผู้ชายครับ หากเราลองสังเกตจากละครโทรทัศน์หรือภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับภูตผีวิญญาณในช่วง10 กว่าปีที่ผ่านมานั้น จะเห็นว่าตัวละครนำที่เป็นผีผู้หญิงทั้งหมดมักหนีไม่พ้นการแก้แค้น จากเหตุการณ์ที่ได้ถูกกระทำในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการถูกฆ่าข่มขืน การโดนกระทำชำเรา การถูกปล้นฆ่า หรือแม้กระทั่งความเสียใจ ความผิดหวังจากผู้ชายอันเป็นที่รัก แล้วทำให้เธอเหล่านั้นต้องตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง ด้วยเหตุนี้เองทำให้วิญญาณของเธอเหล่านั้นมีแรงอาฆาตอย่างมากครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าโลกมนุษย์ไม่ยุติธรรม พวกเธอจึงต้องทวงแค้นในโลกหลังความตาย การที่ผีผู้หญิงตามไล่ล่าหลอกหลอนด้วยแรงอาฆาตนั้น มีลักษณะร่วมกันอยู่ข้อหนึ่งก็คือ ในโลกมนุษย์สมัยที่เธอยังมีชีวิต เธอไม่ได้รับความเป็นธรรม ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ ผีสาวที่ขี่คออนันดาเอเวอริงแฮม ในเรื่องชัตเตอร์กดติดวิญญาณ ที่สร้างกระแสฮือฮาเป็นอย่างมากในบ้านเรา หรือผีสาวในอพาร์ตเมนต์อย่างบุปผาราตรี ในประเด็นเรื่องการกลับมาทวงความยุติธรรมจากโลกวิญญาณ เด่นชัดที่สุดในละครโทรทัศน์ ที่ไม่เพียงแต่แฝงปมเรื่องความไม่เท่าเทียมทางเพศเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องชนชั้นทางสังคม ที่เห็นได้ชัดจากผีอีแพงในละครเรื่องบ่วง หรือละครผียอดฮิตอย่างผีคุณนายลั่นทมในเรื่องสุสานคนเป็น ซึ่งทุกเรื่องล้วนมีแก่นอยู่ที่ความต้องการเลื่อนชนชั้นทางสังคม การถูกกระทำ และการกลับมาแก้แค้นด้วยแรงพยาบาท ซึ่งผู้ที่ถูกกระทำนั้นเกือบทั้งหมดเป็นผู้หญิง เมื่อไม่สามารถเรียกร้องความยุติธรรมในโลกแห่งความเป็นจริงได้ จึงต้องอาศัยโลกหลังความตาย ซึ่งเป็นเสมือนพื้นที่ในการเรียกร้องความยุติธรรมแทน ในส่วนประเด็นที่ว่าทำไมผีผู้หญิงส่วนใหญ่จะใส่ชุดสีขาว นั่นอาจจะเป็นเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วญาติมักจะแต่งตัวให้กับศพในชุดสีขาว ก่อนวันที่จะฌาปนกิจศพนั่นเอง